ฮัลโหลสวัสดีค่ะเพื่อนๆกลับมาพบกับดาอีกแล้วนะคะที่ Dujdow Channel ค่ะสำหรับวันนี้นะคะดาจะมาเห่อของใหม่ค่ะ เป็น เรียกได้ว่าเป็น new arrival แล้วกันนะคะ เป็นของที่แบบว่า เฮ้ยเพิ่งมาใหม่เลย เริ่มแรกที่อะไรก่อนดีเลย อันแรกที่ได้มาก่อนเลยนะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ นี่นะคะเป็น ของยิปแซงนะคะ เป็นคอลเลกชันใหม่ของเขานะคะ ซึ่งมีชื่อคอลเลกชันว่า The Street and I นะคะ ซึ่งคอลเลกชันนี้เนี่ยเขาได้แรงบันดาลใจมาจากแฟชั่นแบบแนว street นะคะ ซึ่งของเล่นของเขาเนี่ยคือน่าเล่นมากๆ แล้วก็สวยมากๆเลยค่ะดาเนี่ยได้ทำบล็อกไว้ให้เพื่อนๆได้ดูแล้วนะคะ นี่นะคะสำหรับคอลเลกชันนี้นะคะเพื่อนจะเห็นได้ว่าเขาเนี่ยมีการออกแบบมานะให้เหมือนแบบว่าเป็น กราฟฟิตี้นะคะ มันเป็นแบบศิลปะตามท้องถนนอะไรอย่างนี้นะ ก็เนี่ยนะคะก็จะเป็นลายเหมือนแบบว่านูนๆเหมือนกำแพงอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ถือได้ว่าเป็น street ที่ไฮโซหรูหราและที่สำคัญคือสีในคอลเลกชันนี้สวยมากนะคะ มันเป็นคอลเลกชันสปริงของ 2017 นะคะ ก็คือปีนี้นี่เองเป็นคอลเลกชันใหม่เนาะ ก็เริ่มแรกที่อยากจะแนะนำเลยก็คือตัวที่ให้ดูเมื่อกี้นะคะ ก็คือตัวนี้นะคะเป็น brush on นะคะ เป็นสีส้มที่โอ้ยสวยมาก มันจะออกเป็นสีส้มที่แบบว่า คือไม่ได้ส้มแปรดแต่ว่าก็ยังมีความนัวนัวนมนมอยู่บ้างนะ แต่ว่าพอปัดออกมาแล้วโอ้โหแบบสวยมากๆจริง ๆ มันทำให้ดูแบบละมุนนีอ่ะเออนะ แต่ว่าคือดาวเป็นคนที่แต่งหน้าสีส้มอ่ะขึ้นอยู่แล้ว แล้วดาวก็เลยอินกับคอลเลกชันนี้มากเพราะว่ามันเป็นสไตล์สีส้มนะคะ ซึ่งดาวรู้สึกว่าดาวลองแต่งคอลเลกชันนี้แล้วแบบเฮ้ยมันใช่อ่ะมันใช่ฉันเลยอ่ะนะดาวก็ชอบมากนะคะ นอกจากปัดแก้มนะคะ ก็มีตัวนี้นะคะเป็นอายแชโดว์ค่ะนี่นะคะ นี่นะเขาก็จะให้ แปรงตัวเล็กตัวน้อยมาด้วยนะคะอันนี้นะก็ทั้งหมดอันนี้นะคะจะมี 5 เฉดสีค่ะ ซึ่งใน palette นี้นะคะเขาบอกว่าได้แรงบันดาลใจมาจากสีบนท้องถนนค่ะ วิวทิวทัศน์ตอนเย็นๆที่ท้องฟ้าเนี่ยจะออกเป็นสีส้มๆอะไรแบบนี้สวยๆนะมาดูที่ของเล่นใหม่ของเขากันอีกนะคะ ก็คืออันนี้นะคะเป็นของที่ออกมาใหม่ล่าสุดค่ะ และอยากจะแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกับมันมากนะคะ เพราะว่ามันคือBaby Doll Kiss and Blush นะคะ คือ Brush Stick นั่นเองนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะมันจะมีข้อดีคือเนื้อของมันเนี่ยเป็นเนื้อกำมะหยี่ค่ะทุกคน มันก็จะสามารถทาทับเมคอัพได้เลยนะคะ ซึ่งดาวได้ลองแล้วนะคะ ก็คือสามารถทาทับได้เลยจริงๆ โดยที่ไม่เป็นคราบสำหรับสีที่อยู่ในมือของดาวนะคะ ก็คือสีเบอร์ 6 นะคะ เป็นสีออกสไตล์นูดๆหน่อยนะคะ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะชอบสีนี้นะคะ เพราะว่ามันสามารถเป็นได้ทั้ง contour แล้วก็ blush on นะคะ พอเปิดออกมานะคะเราก็จะเจอกับนี่เลยนะคะ แล้วก็จะเจอแบบนี้นะคะ เป็น 2 สีนะคะ เพราะว่ามันเป็นดูโอนั่นเองนะคะ มันก็จะมี 2 สีอยู่ข้างในนี้นะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถทาได้ทั้งแก้มแล้วก็ปากนะคะ มันเป็น multiple นะคะ ก็ถ้าทาแก้มเนี่ยอย่างตัวนี้นะคะ ก็จะเหมือนแบบว่าเอาไปจ่อที่แก้มใช่ไหมแล้วก็ลากออกมา มันก็จะได้ทั้งแบบ blush แล้วก็ contour ไปในตัวนะคะ หรือว่าจะสามารถเลือกใช้ด้านเดียวก็ได้นะคะ ก็คือแต้ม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 เดี๋ยวดาจะทำให้ดูนะ นะคะ นี่เลยแต้มไปอย่างนี้เลย แล้วก็สามารถเกลี่ยได้เลยเพราะว่ามันไม่เป็นคราบ จริงๆสีนี้ก็เป็นสีที่หลายๆคนชอบนะคะเพราะว่ามันเป็นสีที่เหมือนแบบว่า จะสุภาพแล้วก็ดูเรียบร้อยไม่ได้จัดจ้านเกินไปอะไรแบบนี้แต่ว่าสำหรับดาวนะสำหรับส่วนตัวแล้วเนี่ยพอได้ลองมาใช้งานจริงแล้วสีเนี้ยแต่ว่ามันอ่อนไปนิดนึง มันสำหรับแบบว่าคนที่ อยากให้แต่งหน้าออกมาเป็นลุคธรรมชาติเลยนะคะแต่ชอบที่มันสดใสขึ้นมานิดนึงอย่างเบอร์นี้นะคะนี่นะอันนี้นะคะเบอร์1นะคะมันก็จะมีสีชมพูแบบเรดกับสีส้มนะคะซึ่งเป็นสีสันที่สดใสขึ้นมาหน่อยนะเพราะว่า คือพอเวลาที่แต่งออกมาแล้วมันจะเห็นสีค่อนข้างที่จะชัดเจนนิดนึงคือสีอย่างเบอร์6มันจะแบบ smooth มันจะเนียนไปกับหน้าเลยอ่ะมันจะไม่ค่อยออกสีเท่าไหร่นะคะเดี๋ยวครั้งนี้นะคะเราจะลองทาปากให้ดูนะคะนี่วิธีทาปากนะคะก็นี่เลยถ้าเกิดว่าอยากได้2สีนะคะเป็น ombre เนี่ยก็คือสามารถเอามาจ่ออย่างนี้แล้วก็ทาลงมาได้เลยอย่างนี้นะคะมันก็จะออกมาเป็น2สี ก็ไปลองหาเล่นดูได้นะคะที่เคาน์เตอร์ของอีฟแซงทุกสาขาเลยค่ะอ่ะ ต่อไปค่ะเป็นอันนี้เลยจิ้ง นี่นะคะ หลายคนอาจจะงงว่าอะไรทำไมดูไฮโซหรูหราจังตัวนี้นะคะเป็นแปรงค่ะเป็นเซตแปรงนะคะจากซุปเปอร์มัมค่ะเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันแบบว่าไฮโซอลังการยิ่งกว่าเพชรที่อยู่ข้างนอกอีกนะคะ1 2 3จิ้ง นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงโอ้โหกรีดร้องกันละสิ อันนี้นะคะก็เป็นแปรงเซตใหม่จากซุปเปอร์มัมนะคะเป็นเซต อะไรนะ Dreamy Rainbow หรืออะไรสักอย่างเนี่ยนะคะซึ่งเป็นเซตที่เป็น Limited นะคะทำสีออกมาเป็นพิเศษนะคะเราจะเห็นได้ว่าลายของเขาเนี่ยคือมีความเป็นแบบว่าเป็น mermaid เป็นสายรุ้งมากๆมีความแบบว่าเป็น rainbow นะคะแปรงนี้นะคะประกอบด้วยแปรงทั้งหมด10ชิ้นนะคะก็คือสามารถแต่งได้ทั้งหน้าเลยนะแล้วขอบอกว่าขนแปรงนุ่มมากอันนี้นะคะต้องยอมรับว่านุ่มกว่ารุ่นปกติที่เราใช้อยู่เลยนะคะอันนี้เนี่ยขนนุ่มมากจริง ดู อันนี้นะคะราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะคะก็จะได้มาพร้อมกระเป๋าด้วยเลยนะคะอันนี้เนี่ยมันจะไม่มี เป็นกระบอกหรือว่าอะไรนะแต่ว่าเขาจะให้มาเป็นกระเป๋านะคะก็คือสามารถเก็บพกพาได้ง่ายนะคะต่อไปค่ะเป็นชิ้นเด็ดที่อยากจะอวดมากเพราะว่ามันใช้ดีมากๆเป็น cushion ที่ เปิดปีศักราชมาใหม่เนี่ยก็คือพอได้ลองใช้ปุ๊บแล้วแบบเฮ้ย ดีนะคะกับตัวนี้เลยนี่นะคะจริง เป็น cushion ของ Lancome ค่ะตัวนี้นะคะนี่พิเศษมากเพราะมันจะสลักชื่อของดาวไว้ด้วยนะคะก็อันนี้นะคะทางแบรนด์เนี่ยส่งมาให้ลองใช้นะคะแล้วก็เขาเนี่ยได้ทำการเหมือนแบบว่า สลักชื่อให้ยังไงเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ อ่ะสำหรับตัวนี้นะคะไม่พูดถึงไม่ได้เพราะว่าเนื้อมันดีมากๆจริงๆแล้วก็มันเป็น cushion ที่ทำให้เราแบบรู้สึกว่าใจเต้นแรงอีกครั้งหนึ่งคือจริงๆต้องบอกว่าได้ลองใช้ cushion มาหลายตัวแล้วพอได้ลองใช้ไปนานๆมันก็ ก็มันก็เหมือนรองพื้นทั่วไปแต่ตัวนี้นะคะแตกต่างจากรองพื้นทั่วไปค่ะคือมันทำให้เราตื่นเต้นกับการใช้ cushion อีกครั้งหนึ่งแตกต่างอย่างแรกเลยเนี่ยนะคะก็คือนี่เลยค่ะฟองน้ำของเขานะคะมันไม่ใช่เหมือนฟองน้ำ cushion ทั่วไปนะคะแต่ว่า เขาเรียกว่าพัฟรังไหม มันจะช่วยทำให้แบบการใช้แต่ละครั้งที่เราตบๆไปมันจะไม่เยิ้มนะคะมันก็จะช่วยดูดซับหรือว่าช่วยทำให้พอดีกับการใช้ต่อหนึ่งครั้งนะคะสำหรับข้อแตกต่างอันต่อไปนะคะก็คือนี่เลยค่ะเขาจะไม่ใช่แบบว่า cushion ที่เปิดมาแล้วแบบเจอเนื้อเลยนะเปิดออกมาปุ๊บ นี่นะคะเราจะเห็นว่า ไอ้ข้างในของเขานะคะมันจะแตกต่างจาก cushion ทั่วไปคือมันจะมีแบบตะข่ายอันเล็กๆๆๆๆๆแบบนี้นะซึ่งตะข่ายตัวนี้นะคะก็จะทำหน้าที่กรองส่วนผสมเขาเนี่ยจะค่อยๆปล่อยส่วนผสมออกมาแต่ละครั้งที่กดเนี่ยให้อย่างเหมาะสมนะคะแล้วก็ cushion ตัวนี้เนี่ยต้องบอกว่าเนื้อดีมากคือเราชอบมากเนื้อของมันเนี่ยคือบางเบาแต่ปกปิดซึ่งสามารถตอบโจทย์แบบว่าปัญหาผิวของดาวและเชื่อว่าของหลายๆคนได้เป็นอย่างดีตัวนี้เนี่ยมันจะให้ลุคเหมือนแบบว่า เกือบจะ dewy แล้วแต่ว่าก็ไม่เชิงว่า dewy ขนาดนั้นแต่ที่ทำได้ดีเลยคือปกปิดดีมากเป็นการปกปิดที่แบบว่าบางเบาไม่ใช่การปกปิดที่หนาเตอะจนเกินไปอย่างที่เราเคยชินกันนะคะและก็ตัวนี้นะคะมีทั้งหมดถึง6เฉดสีนะคะมีตั้งแต่ อ่อนไปจนถึงเข้มเลยนะคะสามารถเลือกสีให้ตรงกับสีผิวของเราได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะก็เป็น new arrived นะคะเป็นของใหม่ตัวหนึ่งเลยที่แนะนำให้ใช้นะคะคือมันดีมากๆนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 1,900 บาทต่อตลับนะคะแต่ถ้า refill เนี่ยอยู่ที่ 1,300 บาทนะคะก็ลองไป test เนื้อกันได้นะคะที่เคาน์เตอร์ของ Lancôme นะคะ อ่ะส่วน Lancôme อีกตัวหนึ่งนะคะที่เขาออกมาเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เนี่ยจะเป็นชุด Holiday 2016 นะคะก็คือ ในช่วงที่ผ่านมานะคะแต่ว่าเราเห็นว่าตัวนี้เนี่ยมันเพิ่งเข้ามาอยู่ในมือดาวเราก็เลยหยิบมาอยู่ในคลิปนี้ด้วยเลยละกันนะคะแล้วก็มันก็สวยดีนะคะอันนี้เนี่ยก็คือนี่เลยนะคะเป็น Eye Shadow ที่อยู่ในรูปแบบของแบบคลัชกระเป๋าถือนะคะจาก Lancôme นั่นเองนะคะมาดูกันเลยนี่นะคะ นี่นะสำหรับ palette ตัวนี้นะคะเราจะเห็นได้ว่า เขาเนี่ยมีเฉดสี ให้เราเล่นถึง6เฉดสีแล้วก็มันเป็นสีที่ดูละมุนละมุนนะแล้วถ้าเกิดว่าดูดีๆมันจะเห็นได้ว่าทุกสีมีประกายมีความวิ้งมีความสวยงามนะคะแล้วก็ palette นี้นะคะคือเน้นสีชมพูนะเป็นสีแห่งความแบบสดใสเป็นสีแห่งแบบว่าสาวน้อยดวงตาเปล่งประกาย glitter อะไรแบบนี้นะคะสำหรับ palette นี้นะคะที่ชอบเลยเนี่ยก็คือเหมือนรูปลักษณ์ของเขามันแตกต่างจาก palette อื่นทั่วไปอันนี้เนี่ยดูพกแล้วแบบดูสวยดูหรูนะคะก็วิธีเปิดเนี่ยแค่คลิกตรงนี้จึ๊ก เนี่ยจึ๊กจึ๊กนี่ก็เปิดแล้วนะนี่นะคะแล้วก็ถ้าปิดก็นี่จึ๊ก นี่ตลับนี้นะคะโดดเด่นด้วยผ้าทอนะคะผสมแบบดิ้นสีทองนะคะมันก็ทำให้ดูแบบว่า เอ้ยเหมือนมีเพชรเลยอะดูแบบว่าระยิบระยับแวววาวนะคะแล้วก็คาดด้วยริบบิ้นสีชมพูแบบนี้นะคะทำให้ดูแบบโดดเด่นสำหรับใครที่ชอบแต่งหน้าน้อยๆเบาๆหวานๆละมุนอะไรแบบนี้นะคะ palette นี้เนี่ยก็คือเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่สวยแล้วก็ดาว่าแต่งแล้วมันทำให้ตาของเราเนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นเพราะว่าเนื้ออายแชโดว์ของเขาเนี่ยมี glitter แล้วมันโดดเด่นแล้วเนื้อของเขาเนี่ยดีมันติดอะแล้วมันเปล่งประกายแบบเอ้ยสวยนะคะอันนี้ก็ ลองไปเล่นกันดูแล้วกันต่อไปค่ะเรามาดูของมาใหม่กันเลยดีกว่านะคะซึ่งอันนี้เนี่ยต้องบอกว่า ซื้อเองเป็นอะไรที่แบบว่าเต็มใจซื้อมากๆมันคือ Pony effect นะคะตัวนี้เนี่ยมันคือ เหมือนถาดผสมสีเลยเห็นไหมซึ่งอันนี้เนี่ยมันคือลิปสติกนะคะที่สามารถผสมสีเองได้นะคะผสมได้เป็นร้อยเป็นพันสีเลยนะคะเพราะว่าเราเนี่ยสามารถ เหมือนถาดสีอ่ะมันดีเนาะนี่นะคะเราสามารถใช้แปรงตัวนี้นะคะจิ้มสีออกมานะคะแล้วก็เอามาผสมผสมกันตรงนี้นะคะมันก็จะผสมได้เองเลยว่าอยากได้โทนไหนชอบโทนไหนนะคะนี่นะมันก็จะมีแบบว่าสีลิปหลักๆอยู่ตรงนี้นะแล้วก็เอามาผสมกับแม่สีของลิปแบบนี้นะคะนี่มันดีมันดีตัวนี้เนี่ยว่าจะทำคลิปมาให้ดูแบบเต็มๆอีกทีนึงเลยอีกคลิปหนึ่งนะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันละกันนะแต่วันนี้มันอวดก่อน แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้นะคะตัวนี้เนี่ยเขากำลังจะเข้าไทยนะคะยังไงเนี่ยก็ติดตามได้ที่เพจ Pony Effect Thailand นะคะก็ลองตามไปดูกันได้นะคะสำหรับอันต่อไปค่ะต้องบอกว่าซื้อมาเองอีกเหมือนกันนะคะสำหรับ palette นี้เลยค่ะนี่นะคะ Tarte Tarteist Pro Palette นะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวที่ดาวเห็นแล้วแบบ ใช่ซื้อเลยนะคะนี่ ชิงนี่นะคะเป็น palette ที่แบบว่ามีถึง4เฉดสีนะคะสีแรกเนี่ยก็จะเป็นออกแนวสี น้ำตาลอมส้มๆนะคะ แล้วก็โทนที่ 2 จะเป็นสีม่วง โทนที่ 3 จะเป็นสีชมพู แล้วก็โทนที่ 4 จะเป็นสีน้ำตาล ซึ่งฝั่งนี้นะคะ นอกจากจะเป็นสี matte แล้วนะคะ เขาก็ยังมีแบบว่าสี shimmer ในแต่ละโทนออกมาให้ด้วยนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็คือซื้อตั้งแต่เห็นสี matte แล้ว เพราะว่าดาวเนี่ยชอบสีนี้มาก ชอบสีแบบอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสีชานม สีนมอะคือดาวประทับใจกับเนื้ออายแชโดว์ยี่ห้อนี้มากเรียกได้ว่าติดใจไปแล้วนะคะ คือเนื้อสีของมันอะจะเป็น feel ที่แบบว่านุ่มลื่นนะคะ คือเนี่ยถูไปอย่างเงี้ยมันจะสัมผัสได้เลยว่ามันเหมือนแบบว่า แน่นอะมัน pigment มันแน่นมาก แล้วสีที่ออกมาคือมันแน่นจริงๆ คือทาสีไหนมันสีนั้นเลยแล้วแบบไม่ fall out ถ้าถามว่า palette นี้เนี่ยควรไหมเราต้องย้อนกลับไปถามว่า คุณแต่งหน้าบ่อยไหม แล้วก็คุณแต่งหน้าโทนสีไหน ถ้าแต่งหน้าโทนสีที่มันแบบว่าไม่ปกติแล้วเนี่ย คือ palette นี้เนี่ยก็คือตอบโจทย์ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันสามารถเล่นได้หลากหลาย คือนอกจากมันจะมีโทนสีออกมาแล้วเนี่ยเราสามารถจับสีข้ามโทนได้อีกหลายสีนะคะ ซึ่งสำหรับดาวมันเหมาะ เพราะว่า คือดาวไม่ได้แต่งหน้าแค่เฉพาะ basic แล้วอะคือดาวก็แต่งหน้าแบบหลากหลายลุคในแต่ละวัน คือมันแตกต่างกันออกไป ดาวก็จะสนุกกับการที่หยิบ Eyeshadow Palette นี้เนี่ยขึ้นมาเล่นแล้วก็หยิบมารวมกันหลาย ๆ สีนะคะ มันสามารถสร้างได้หลายลุคซึ่งดีตอบโจทย์ ต่อไปค่ะจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าคอลเลกชันนี้สวยงามมาก ๆ เลยนะคะ กับนี่เลย นี่นะคะแม็กค่ะ แต่ว่าเราจะไม่มาแนะนำเองนะคะสำหรับคอลเลกชันนี้ เราจะให้ซีริเป็นคนแนะนำค่ะ นี่นะคะซีริพูดไปค่ะสำหรับคอลเลกชันนี้
เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ล่าสุดร่วมกับ เคทลิน เจนเนอร์ เพื่อสานต่อถึงเจตนารมณ์ในการสร้างสรรค์เครื่องสำอางสำหรับคนทุกวัย ทุกเชื้อชาติ และทุกเพศนำเสนอโทนสีของเมคอัพที่ดูคลาสสิกและสง่างาม
ซึ่งเดี๋ยวเราจะให้ดู อันนี้นะคะที่เราได้มาเนี่ยก็คือ เป็น Duo Blush นะคะ ซึ่งสีนี้เนี่ยมันชื่อสีว่า Buddy นะคะ มันก็จะมีทั้งหมดด้วยกันถึง 2 เฉดสีนะคะ ก็จะมี Blush On นะคะ แล้วก็มีอันนี้เป็นเหมือนแบบว่า blush ที่เป็นไฮไลท์นะคะ เป็นประกาย คือมันจะดูโอรวมกันอยู่ในนี้นะคะ ซึ่งปัดออกมาแล้วมันจะดูแบบว่าละมุนนีมันจะดูแบบสวยสง่า แล้วก็เป็นสีที่ดูแพงมาก นอกจาก blush on แล้วนะคะ ได้ยังมีตัวนี้อีกค่ะ นี่นะคะ เป็น single eyeshadow นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็น eyeshadow เนื้อสีออก shimmer shimmer หน่อยๆนะคะ เป็นสีม่วง ม่วงเข้มนะคะ ซึ่งสามารถเอามาทำเป็นแบบว่า smoky eye ได้ แล้วก็มาพร้อมกับลิปตัวนี้ค่ะ เป็นลิปกลอสนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นลิปกลอสที่ค่อนข้างที่จะออกสีนะคะ สีมันเป็นสีชมพูกะปินมนมอ่ะ เออ มันก็สวยดีนะ นี่นะคะ นี่นะแม็กหมดไปแล้วนะคะ ก็มาดูที่เครื่องสำอางอีกยี่ห้อหนึ่งค่ะนั่นก็คือนี่เลยนะคะ Maybelline ค่ะ นี่นะคะ เป็นอันนี้นะคะคือ Dream One Day Perfect นะคะ เป็นเหมือนว่า Make Up Base นะคะ ที่จะช่วยควบคุมความมันทำให้เครื่องสำอางติดทนมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้เป็นวิวัฒนาการของ Make Up Base ที่ให้ความชุ่มชื้นไม่ทำให้ผิวหน้าและ Make Up หลุดลอกแห้งแตกระหว่างวันนะคะ ตัวนี้พร้อมกับตัวนี้เลยค่ะนี่นะคะเป็น BB ครีมนะคะ ตัวนี้นะคะก็เป็นรองพื้นตัวใหม่ที่เขาออกมาล่าสุดนะคะ ตัวนี้เนี่ยจะผสมกับน้ำมัน argan oil ด้วยนะคะ แต่ว่าดาวลองใช้แล้วเนี่ย มันจะไม่มันนะ มันจะให้ลุคที่แบบว่า เปล่งประกาย glow glow แบบว่าหน้า glow glow ตัวนี้นะคะ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าลองนะคะ แต่ว่า เนื้อของเขาเนี่ยจะค่อนข้างที่จะบางเบานะคะ วิธีใช้เนี่ยก็คือเขย่าก่อนใช้นะคะ แล้วก็แนะนำว่าให้ใช้ควบคู่กับคอนซีลเลอร์แล้วก็ทาแป้งผสมรองพื้นทับอีกทีหนึ่งเนี่ย มันจะให้ผิวที่แบบ dewy ฉ่ำแล้วก็เป็นผิวที่ค่อนข้างที่จะสวยดี แล้วก็แนะนำสำหรับคนหน้าแห้งนะคะ ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยทำให้หน้าของเราเนี่ยมันดูไม่แห้งไม่ crack อะตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำตามติดมาด้วยตัวนี้เลยค่ะนี่นะคะ Maybelline New York นะคะ กับมาสคาร่าตัวใหม่นะคะ Flawless Push Up Mascara นะคะ ใช่ Flawless หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ เพราะว่าดาวอ่าน อักษรตัวนี้ไม่ออกนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นที่เขาออกมาใหม่นะ ซึ่งมาดูพร้อมกันเลยดีกว่า นี่นะคะ เป็นหัวแปรงแบบนี้เนาะ ค่ะ ซึ่งดาวเนี่ยค่อนข้างมั่นใจในมาสคาร่าของ Maybelline อยู่แล้วว่ามันงอนแล้วก็เด้ง แต่ว่าสูตรนี้เนี่ยยังพูดไม่ได้เพราะว่ายังไม่ได้ลองใช้นะคะ ถ้าเกิดว่าลองใช้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็น new arrive ที่มาใหม่ค่ะ ต่อไปค่ะนี่เลย นี่นะคะเป็นลิปที่ได้มาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ ในช่วงแบบว่าปีใหม่นะ ตัวนี้เนี่ยเป็นของมิลเล่นะคะ เป็นลิปสูตรใหม่ล่าสุดนะคะ ซึ่งเขาเนี่ยออกมาทั้งหมดด้วยกัน 9 เฉดสีนะคะ มันเป็นลิปเนื้อ soft matte นะคะ มันจะเป็นเนื้อแบบอารมณ์แบบ velvet มันจะเป็นเนื้อกำมะหยี่นะ เราจะให้ดูนะคะ เป็นลิปจิ้มจุ่มเนื้อกำมะหยี่ นี่นะคะ เนื้อลิปเบานะคะ พอทาไปแล้วว่ามันจะ เปลี่ยนจากเนื้อครีมแบบนี้นะคะ กลายเป็นเนื้อ matte ซึ่งพอมันแห้งเป็น matte แล้วต้องบอกว่ามันติดปากดีมากๆ มันเป็นลิปที่เนื้อดีมากๆอีกตัวหนึ่งเลย คืออันนี้พูดได้เพราะว่าอันนี้เนี่ยลองใช้แล้ว พอเวลาทาปุ๊บแล้วรอมันแห้งนะโอ้โหติดทนดีมากๆ แล้วก็ pigment ดี pigment แน่น คือเป็นลิปอีกตัวหนึ่งที่ เป็นของใหม่ที่น่าเล่นแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยหามาเล่นนะคะ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากได้ลิป matte ที่ค่อนข้างที่จะติดทนนะคะ ตัวนี้เนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งเลยที่แนะนำนะคะ แต่ชอบสีนี้ที่สุด มันเป็นโทนสีที่ dark แต่ว่าไม่ได้ dark มาก ทุกคนดูแบบ pigment มันนะ ดีมาก แล้วก็ลิปของเขานะคะ จะแบบมีกลิ่นหอมหอมดี ก็พอแห้งปุ๊บเนี่ย ต้องบอกว่ามันติดทนมากมากๆจริง ๆนะคะ ก็กินน้ำก็ไม่หลุดอ่ะ กินข้าวก็ยังอยู่อะไรประมาณนี้เราเคยทาไปเดินเยาวราชนะคะ แล้วก็โหกินเยอะมาก กินนู่นกินนี่กินเยอะแยะไปหมดนะคะ แต่ว่ามันก็ยังอยู่นะคะ คือไม่ได้แห้งกรังนะ แต่ว่ามันมีความแบบยืดหยุ่นแบบยิ้มแบบอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบ ติดปากอยู่อ่ะ เออ แบบไม่ได้ crack อ่ะ มีความยืดหยุ่น โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้มาอัปเดตให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูกันแล้วนะคะเราเชื่อว่าคนที่ดูคลิปนี้จนจบแล้วเนี่ยนะคะ รับรองว่าไม่ตกเทรนด์อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้นะคะของหมดแล้วนะคะ ก็ยังไงวันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าเกิดว่ามีอะไรอัปเดตเป็นขโยงขโยงแบบนี้อีกเนี่ยเดี๋ยวแน่นอนว่าเราจะมาอัปเดตให้ดูกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย